กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวันพฤหัสที่ไม่มีอะไรทำ วันนี้เราก็จะพาไปขับรถเล่นกันชิลๆกันเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากอยู่บ้านเบื่อๆออกมาเสียตังค่าน้ำมันดีกว่า ใครที่อยู่เชียงใหม่นะฮะแล้วว่างตอนเย็นๆนะทักมาชวนผมไปขับรถเล่นได้นะปกติผมขับคนเดียวตลอดเลยนะฮะ ทักมาชวนได้ผมไม่หยิ่งอยู่ละ นี่ก็ขับคนเดียวทุกวันเลยยังไม่รู้จะไปไหนเลย ว่าจะเข้าเมืองไปเรื่อยๆไม่มี passion ไม่มีจุดหมายอะไรเลยวันนี้ ขับรถเล่นจริงๆเลยนะวันนี้ ใครที่ว่างตอนเย็นๆหรือเลิกงานอะไรก็ทักมาชวนผมได้นะถ้าผมว่างผมก็ไปด้วยได้หมดอะ ไปได้ทุกที่อะในเชียงใหม่นะขอไม่ไกลมากด้วย ไปไกลเกินก็เปลืองน้ำมันเกิน ขอแบบใกล้ๆโซนในเมืองโซนแม่ริมนี่เดี๋ยวผมไปหาไปได้หมดเลย ใครจะใจดีเติมน้ำมันให้ผมอีกก็ได้นะ ช่วงนี้ก็ช็อตๆแล้วเหมือนกันนะ กินมาม่าเกือบทุกวันแล้วนะฮะช่วงนี้ ใครที่ไม่ค่อยได้มาโซนแม่ริมนี่ผมก็ แนะนำเลยครับแม่ริมสถานที่ท่องเที่ยวโคตรเยอะ คาเฟ่เอยร้านกาแฟเอย สถานที่ที่เป็นแบบ activity กิจกรรมเอยก็เยอะเหมือนกันนะสังเกตดูว่าสองข้างทางที่ผมผ่านมานี่คือ แทบจะเว้นระยะห่างไม่ไกลจากกันเลยฮะ ถ้าเป็นนักธุรกิจก็ คู่แข่งเยอะแหละบอกเลย แม่ริม เมืองปราบเซียนนะฮะ คาเฟ่ร้านกาแฟร้านอาหารเจ๊งมาหลายร้านแล้วร้านผมก็ใกล้แล้วเหมือนกัน พูดเล่นนะฮะใครผ่านมาโซนแม่ริมก็มาแวะชิมได้นะกาแฟเป็นแบบ กาแฟหม้อต้มโมกาพอตเนาะแบรนด์แท้จากอิตาลีเลยร้านผมลองมาได้ตรงข้ามปั๊มพีทีแม่ริมเลย Loop Coffee and Slow Bar นะฮะใครว่างๆก็ลองมาชิมได้นะฮะ นี่ก็สถานที่อีกแล้ว เหมือนจะเกี่ยวกับดอกกล้วยไม้พันธุ์พืชอะไรแบบนี้นะซ้ายมือผม แล้วก็ขับเข้าเมืองกันวันนี้ ดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรดีๆเด็ดๆให้เราได้ชมกันบ้าง อุ้ยเจอ Z300 นะฮะ มินิแรดเขียวนะฮะ แต่เขาก็ดีไซน์สวยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ พวก Z300 Z800 โอ้โห โคตรสวยดีไซน์นี่ เขามากับคนซ้อนด้วยอะ เรานี่ไม่มีใครซ้อนเลย ขับคนเดียวตลอดไปไหนก็ไปคนเดียว ทำใจเนาะ คนมันแบบ ไม่อยากจะพูด พูดแล้วมันเศร้า เศร้าจริงๆเลย ช่วงนี้ ยิ่งจะวันวาเลนไทน์แล้ว โอ้ ไม่อยากออกไปไหน ไปไหนก็เห็นแต่คนมีคู่ เรามันอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีใครจะอยู่กับเราเลย พูดแล้วเศร้าจริง ขับรถต่อ หยอกหยอก ไม่ดราม่า เอ้ย เมื่อกี้ซ้ายมือ เอ้ย ขวามือเมื่อกี้ร้านผมนะ ใครที่แบบผ่านไปโซนเชียงดาว ไปโซนแม่แตง ไป ฝาง ไปแม่อาย ไปเชียงรายอะไรเส้นนี้ก็ แวะมาชิมกันก่อนได้นะฮะ กาแฟรับรองคุณภาพดีแน่นอน เอ้ย เจ้าของร้านรับประกันเองเลย วันนี้ก็เย็นวันพฤหัสรถไม่ค่อยติดนะ ว่าถ้าวันศุกร์นี่ไม่ได้ขับแบบนี้แล้วนะ รถโคตรติดบอกเลยแล้วแม่ริมคือแบบยูเทิร์นเยอะมาก ถนน2เลน คือมัน ไม่รู้จะทำไงกันแล้วเนาะ มันก็ต้องยอมติดไปแบบเนี้ย ใครใช้มอไซค์ได้นี่โอ้โห คล่องตัวเลย แต่รถยนต์นี่น่าจะมีติดหน่อย ผมเองเป็นคนที่แบบไม่ชอบติดไฟแดงนะครับ มันรู้สึกแบบเบื่อ ถ้าเลี่ยงไปทางอื่นได้ก็คือเลี่ยงไปแล้วอะ แถวนี้คือแบบถ้าวันศุกร์อะไรแบบนี้ช่วงเทศกาลนี่ ไม่ต้องพูดถึง หาทางเลี่ยงไปทางอื่นดีกว่า ติดแน่นอนติดยาวเลย ทะลุไฟแดง ใครที่ผ่านมาบ่อยก็จะรู้ดีหน่อยเนาะ ช่วงท่องเที่ยวช่วงเทศกาล แม่ริมรถติดมาก ยิ่งแบบ สถานที่เที่ยวเนาะ ฤดูหนาว ม่อนจงม่อนแจ่มอะไรแบบนี้ คนมาเยอะ คนมาแบบ ที่พักเต็มตลอด โรงแรม รีสอร์ทเต็มหมด เชียงใหม่ นี่เราก็จะเข้าเมืองกันไปก่อนเรื่อยๆเลยนะ คือไม่รู้จะไปที่ไหนจริงๆก็ พาไปขับรถเล่นจริงๆแล้ววันนี้ เดี๋ยวถึงจุดยูเทิร์นข้างหน้านี้ผมอยากจะแบบ บอกคนที่ไม่ค่อยชินทางนะ ให้ระวังกันนิดนึงยูเทิร์นนี่เลย ให้ระวังกันนิดนึงคือเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก ผ่านมาเมื่อไหร่นี่ก็แบบ ไม่ชนก็หลุดโค้งหลุดอะไรไปแบบนี้นะเวลาคนมายูเทิร์นรถตรงนี้ถนนมันแคบด้วยแล้วแบบ รถก็เยอะต่างคนก็ต่างแบบรีบใช้เวลารีบไปกันก็ เกิดอุบัติเหตุบ่อยบ่อยจริงนะคนแม่ริมนี่คือรู้ดี ยูเทิร์นเมื่อกี้คือสุดๆละอุบัติเหตุ อาทิตย์หนึ่ง เล่นไปสัก 5-6 วันแล้วมั้ง อุบัติเหตุแทบทุกวันนะฮะยูเทิร์นนี้ ใครที่มาก็ขับรถระวังระวังด้วยอย่าขับเร็วมากโซนนี้คือ รถเยอะรถติดแล้วยูเทิร์นเยอะจริงๆ เป็นห่วงทุกคนเลย ขับระมัดระวังกันด้วย เหมือนจะเห็นบิ๊กไบค์ข้างหน้าแวบๆป่ะ เออ นินจา400ป่ะถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดต้องขออภัยด้วย จำไม่แม่นจริงๆเห็นข้างหลังแบบนี้ก็ บางทีก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย จำได้ไม่หมดจริงๆอ่ะ รถรุ่นใหม่ก็ออกมาเยอะแบบ บางทีเห็นค่ายอื่น เอ้ยไม่ใช่ค่ายอื่น ค่ายหนึ่งกับอีกค่ายหนึ่งนี่ท้ายโคตรเหมือนกันเลย ค่ายปีกนกกับค่ายฝรั่งปะ ที่นำหน้าด้วยตัวทีเออ รู้กันอยู่เนาะ เห็นท้ายแล้วแม่งเหมือนกันเด๊ะเลยไม่รู้ค่ายไหนลอกค่ายไหนนะ นี่แบบไม่ขอพูดแล้วกัน แต่เขาอาจจะแบบไม่ได้ลอกกันเนาะแต่ดีไซน์มันคล้ายกันเองเออเราก็ไปใส่ร้ายเขาซะละ ดีไซน์มันคล้ายกันแหละ คือการออกแบบรถมันเหมือนกันได้อยู่แล้วมันคล้ายกันได้อยู่แล้วแต่บางแบรนด์ก็ เหมือนเกินไปมันก็จะน่าเกลียดเกินไปแหละ ถ้ารถเขาออกมาก่อนแล้วเนาะแบรนด์ที่ออกตามมาทีหลังก็ ช้านิดนึง แต่มินิดูคาตินี่ก็ไม่ค่อยไหวนะเหมือนจะเหมือนเยอะเกินไปมินินะสำหรับมินิดูคาตินะ ผมว่ามันเหมือนเยอะเกินไป เหมือนแบบ เหมือน Control C อะแล้วไป Control V อะอะไรประมาณนั้นนะ เหมือนเยอะเกินเหมือนจริง แล้วแบบ ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเป็นดราม่า ขับรถต่อกันดีกว่าทุกคน นี่ก็ถึงหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่แล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะขับต่อกันไปเรื่อยๆเลย เข้าในเมือง น่าจะไปคูเมืองนะวันนี้ ถ้ารถไม่ติดนะถ้ารถติดนี่ขอเลี่ยงไปทางอื่นก่อนแล้วกัน ไปดูกันก่อนว่ารถจะติดไหมวันนี้ ตอนนี้เราก็จะมาถึงแยกที่ขึ้นชื่อว่ารถติด อันดับต้นๆของเชียงใหม่แล้วนะสี่แยกข่วงสิงห์ แต่ผมดูวันนี้ก็ รถไม่ติดเท่าไหร่แต่น่าจะไปได้อยู่ ไม่ติดเลยแหละวันนี้ น่าจะไปได้สบายอยู่ ปกติถ้า เย็นวันศุกร์นี่คือ เดินหลังเลิกเรียนน่าจะติดทุกวันอะหลังเลิกเรียนนี่ติดจริงก่อนเลิกเรียนหลังเลิกเรียน แถวนี้ไม่ต้องพูดถึง ใครเอารถยนต์มานี่ ต้องเตรียมรับสภาพกันนิดนึงเนาะสำหรับรถยนต์แต่ถ้ามอไซค์ก็คล่องตัวปื้อเลยแป๊บเดียวแป๊บๆข้ามเลยจ้าแต่ไฟแดงก็นานอยู่ดีป่ะเนาะแยกนี้ไฟแดงนาน ใครๆบอกไม่นานแต่ผมว่านาน อันดับต้นๆเลยผมว่า ถ้าเทียบกับแยกเมย่านี่ก็ควงสิงก็ เอ้ยแต่ศาลเด็กก็ติดอยู่ปะแยกศาลเด็กใครรู้นี่แบบช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าแยกไหนที่แบบ รถติดมากที่สุด ไฟแดงนานที่สุด คอมเมนต์มาบอกกันด้วยเผื่อจะได้เลี่ยงเส้นทาง ที่บอกมานี้เนาะ <laughs> ไม่ชอบรถติดจริง ถ้าเลี่ยงได้นี่คือเลี่ยงหาทางลัดดีกว่าหาทางลัดหาทางเลี่ยงดีกว่า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็คือไม่ไปนะสำหรับผมนะ ไม่ชอบอะไรที่แบบรถติดจริง ดีนะของเรายังไฟเขียวอยู่ ไม่ติดไฟแดงสบายเลยทีนี้เข้าคูเมืองกันเลยนะครับ อ้าวพูดยังไม่ทันจะขาดคำ เหลืองมาละไม่น่าทันแล้วท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวผมขอ ไม่เข้าไปทางคูเมืองแล้วนะเลี่ยงออกทางซูเปอร์ไฮเวย์ดีกว่า ไม่ชอบรถติดจริงคือถ้าติดตรงนี้ก็มี2 นาทีน่าจะได้อยู่ผมว่านะ2-3 นาทีนั่นแหละ เลี่ยงดีกว่า ไปทางอื่นนะ วันนี้เราก็ไม่มีจุดหมายปลายทางอยู่ละคือออกมาขับรถเล่นอย่างเดียว ทางไหนรถติดเราเลี่ยงทางไหนรถไม่ติดเราไปเอางี้ดีกว่า สบายใจเราสบายใจน้ำมันด้วย ไปเรื่อยๆก่อนนะครับวันนี้ เหมือนข้างหน้า เราจะเจอเพื่อนร่วมทางแล้วนะฮะเฮ้ย พี่ดูคติต้องนำแล้วนะต้องให้พี่ดูคตินำเที่ยวแล้วนะ นี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะไม่ได้ทักไม่ได้ทายเลยนะไม่รู้จักจริงๆเลย เดี๋ยวเรามามองหาพี่เขาก่อนพี่เขาอยู่ไหนเราไม่รู้นะ ให้พี่เขานำเราดีกว่า เราก็ไม่ค่อยคล่องด้วยทางนี้ ไม่ชำนาญเลย พี่เขาก็ไม่กล้าแซงเราเหมือนกันนะเราก็ ไม่กล้าขับเร็วไงมัน ปกติผมเป็นคนขับรถไม่ค่อยเร็วนะขับพอดีพอดีดีกว่า ไม่ได้ขับเร็วมากไม่ได้ขับช้ามากงี้ดีกว่า ขับได้เรื่อยๆอ่ะ จะลงอุโมงค์แล้ว ใครที่ขับมอไซค์เส้นนี้คือต้องเฮ้ย เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆข้างหน้า โอ้โหรถพ่อเรามาแล้วนะมองหาพี่ดูคติก่อน พี่ดูคติมีไหนไม่รู้ เฮ้ยพี่แกมาแล้วให้พี่แกนำเลยดีกว่าผมก็ไม่กล้าแซงเหมือนกันไม่รู้จะเอายังไงเลยตอนนี้ ตามเลยทีนี้ ตามไปก่อนนะฮะ ผมดูเหมือนพี่แกก็ พี่แกก็ไม่กล้าแซงปะไม่รู้หรือเราคิดไปเอง เหมือนพี่แกก็ไม่กล้าแซงนะเราก็ไม่กล้าแซง แซงนี่จะโดนตามไหมนี่ เฮ้ย เร่งแล้วครับมีการเร่ง โหรถพ่อเร่งไปแล้วนะ ไฟอะไรออกนี่แบบตกใจกันเลยทีนี้ ไฟเบรกไฟอะไรไม่รู้ออกนี่เราก็ตกใจไว้ก่อนแล้วนะฮะ โอ้พี่ดูคติทิ้งเราไปแล้วนะฮะ งั้นเราก็ขอไปก่อนแล้วกัน ทางใครทางมันแล้วตอนนี้ เอาตัวรอดไว้ก่อนแล้วนะฮะ บ๊ายบาย นี่ก็ว่าจะขับไปเรื่อยๆอีกนะฮะ ตอนนี้เริ่มปวดฉี่แล้วว่าจะไปหาเข้าห้องน้ำแถวปั๊มก่อนนะเฮ้ย หนีไม่พ้นนะตอนนี้กับรถคันนี้ เขาตามถึงใจเลยจริงๆเกาะติดเราแน่นมากทุกสถานการณ์ผมว่าเราต้องหาทางไปก่อนเขาละ ไม่งั้นเราจะรู้สึกแบบ หนาวสันหลังอะไรประมาณนี้เนาะ รู้สึกแบบไม่สบายใจ <laughs> เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราต้องแซงพี่เขาไปก่อนละ ต้องขอทางพี่เขาไปก่อนแล้วนะฮะตอนนี้ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแซงไปก่อนเนาะตอนนี้อนุญาตนะครับแซงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาปั๊มแวะกันก่อนนะ คือตอนนี้ปวดฉี่ไม่ไหวละ รู้สึกกลัวหรือว่ารู้สึกอะไรไม่รู้นะ ล้อเล่นนะฮะ อากาศมันร้อนแหละ เมื่อกี้กินน้ำมาด้วย เลยปวดฉี่ เดี๋ยวไปหาที่ฉี่ก่อน ไม่ไหวละ เดี๋ยวว่าจะออกข้างหน้าไปหาปั๊มก่อนนะ ไม่ไหวแล้วจริงๆ ปวดฉี่จริงๆวันนี้ รู้สึกแบบร้อนขาด้วยมั้งตอนนี้ ร้อนขาหนาวหลัง เฮ้ย ความรู้สึกอะไรวะเนี่ย ใครที่ขับมอไซค์เส้นซุปเปอร์ไฮเวย์นี่ผมบอกให้ระวังรถทางซ้ายทางขวาให้ดีเลยนะ มอไซค์ช้าๆแบบขับชิดซ้ายดีกว่านะฮะ เชื่อผม คือมันอันตรายจริงบางทีรถยนต์รถบรรทุกอะไรพวกนั้นเขาวิ่งมากันเร็วนะ ลมกระชากมันแรง มันจะเกิดอันตรายกับตัวเราเองเนาะ ขับเราก็ save เราไว้ก่อน อยู่ซ้ายไว้ก่อนดีกว่า ปลอดภัยที่สุด ผมก็เห็นข่าวอุบัติเหตุมาบ่อยอยู่เหมือนกันนะ ทางนี้ผมก็ไม่กล้าขับเร็วเหมือนกันแหละ ถนนมันแบบมันยาวจริง แต่รถก็เยอะจริงด้วย รถวิ่งเร็วด้วย อันตรายกว่าเดิมอีกนะบางที เห็นบางทีนี่ มอไซค์ไปแช่ขวา มันก็ไม่ได้เนาะ มอไซค์ขับช้าไปแช่ขวามันก็อันตรายอ่ะ พูดจากใจเลย อันตรายจริงๆนะ คือเลนขวามันก็เอาไว้แซงอยู่แล้วเนาะ แต่คุณไปขับช้าแล้วแบบแช่เลนอีกมันก็อันตรายจริง คนข้างหลังก็ให้พรไปอีก ก็ save กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าปั๊มไปฉี่ก่อนละ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ อันไม่อยู่ละ ที่จอดรถมีไหมหน้าห้องน้ำ เฮ้ย เหมือนจะจอดได้ เฮ้ย ไม่น่าจะได้นะ ไปจอดกับกลุ่มก้อนมอเตอร์ไซค์ดีกว่า เดี๋ยวจะเป็นดราม่าเอาอีก มีที่จอดพอดีนะ เดี๋ยวผมขอตัวไปฉี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับชมผมมาตอนนี้ ขอตัวไปฉี่ก่อนนะฮะ